หลงพ่อหรือสีลิงดำท่านได้เทศตอนผลบุญแห่งการทรงฌานให้ได้ค่ะพุทโธจิตสงบค่ะไปร่วมรับฟังงพร้อมๆกันค่ะเป็นวันที่สองต้องเดือนมิตรน,นาเลยมีนาใช่ไหมเป็นมีนาแต่คนที่เป็นวันที่หนึ่งแล้วก,การสอนเปนวันที่สองมาเที่ยวนี้ก็ขอพูดเรื่องง,ง่าย เพื่อเป็นการวิธีปฏิบัติแบบง่ายๆการปฏิบัติแบบง่ายก็ถือตัวอย่างบุคคลที่ทำมาแล้วอย่างเมื่อคืนนี้ได้พูดถึงพุทธานุสติว่าถ้าเราไม่สามารถจะเข้าถึงไตรสนานคนไมได้ครบเพื่อมีความเคารพพระพุทธเจ้าจริงเคารพพระธรรมจริงเคารพพระอริยสงฆ์จริงแต่สินห้าไม่ครบ อย่างนี้ถือว่ายังไม่เคยยังเขารับเขารับพระไซนาคมยังไม่จริงจังยังไม่ครบถ้วนแต่ก็มีความจําเป็นบางคนบางอาชีพบางอาชีพจะต้องฆ่าสัตว์ชีวิตอย่างทําได้ทาสวนเป็นต้น <c oughs> <c oughs> ต้องใช้ยาฉีดฆ่ามแมลงอันนี้ก็เป็นโทษปานาธิบาท <c oughs> ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัท เป็นสาวพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเราก็ไม่ยอมรมนรกอันดับแรกจิตจับพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไปก่อนก็นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนการนึกถึงพระพุทธเจ,าจ้าธรรมดาญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติเพื่อความมั่นคงของจิตที่จิตเป็นสมาธิก็ใช้คำภาวนาว่าพุทธโธแต่ว่าอย่าภาวนาเฉยๆนะ จิตใจยอมรับรับถือด้วยความเคารพด้วยหัดฝึกอารมณ์ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโทวาระหนึ่งจะมากหรือน้อยกว่าตามอันแค่จิตเป็นสุขพราะจิตเริ่มฟุ้งซ่านเราก็เลิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่มีความสำคัญก็คือเวลาก่อนหลับตอนนี้อย่าลืม มันจะเหนื่อยแสนเหนื่อยมาจากไหนก็ตามก่อนหลับเราจะลืมไม่ได้เมื่อที่สะถึงหมอนใจก็จับสิโลมยใ,ใจเขาออกเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโทอย่างนี้ไม่ต้องไม่จําเป็นต้องใช้เวลานานถ้าเรานึกว่าพุทธหายใจเข้าโทหายใจออกหลับเลยก็ยังดีใหญ่คือทําไม่ถึงหลับ ทําว่าทำไม่ถึงหลับก็หไามความว่าถ้าจิตสงบยังไม่ถึงฌานสมาบัติจิตจะไม่ยอมหลับถ้าจิตสงบถึงฌานสมาบัติจิตจิตจะหลับทันทีขณะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมงท่านถือว่าทรงฌานนั่นอยู่ตลอเวลาที่หลับพอนี้เมื่อตื่นใหม่ๆยังไม่ต้องลุกไปไหนถ้ายังไม่สะบูตรจระประสาวยังไม่ต้องตั้งท่าไม่ต้องลุกขึ้นมานั่งก็ได้ไม่จําเป็น จะเคลื่อนนอนแบบนั้นให้ใจเข้านึกว่าพุทธใ,ใจออกนว่าโธถ้าทําอย่างนี้เป็นปกติจนกระทัง่งเกิดอาการชินต่อไปวันไหนไม่ได้ทำวันนั้นมีความ,มงคารจำเป็นต้องทําอย่างนี้ท่านถือว่าเป็นผู้ทงชาในพุทธานุสิกรรมฐานเวลาจะตายบาปต่างๆจะไม่สามารถจะเข้ามาค้อบคุมจิตได้ จะมีแต่บุญอย่างเดียวเข้ามาอยู่กับจิตเมื่อบุญเข้ามาอยู่กับจิตบาปก,ก็เข้าไม่ได้บุญต่างๆที่เราทําอาจจะยังไม่ปรากฏภาพแต่ภาพที่ปรากฏจริงๆก็คือพระพุทธเจ้าเราจะเห็นพระพุทธเจ้าก่อนตายถ้าเราเห็นพระเจ้าก่อนตายถ้าจิตทรงตัวอย่างนั้นตามบาลีจะบอกว่าไม่ได้เกิดบนสวรรค์เป็นพรหม ถ้าถึงเวลาจิตลำคาญไม่ทําไม่ได้เนี่ยจะต,ต้องทําเล็กมากก็ได้น้อยก็ได้ต้องทาหน่อยอย่างนี้ถ้าเราจิตทรงฌานตายเป็นชมที่ถ้าบังเอิญขณะที่เราภาวนาพระพุทธโอ้เวลาด้านจิตก็พร้อมใจกันเวลาอื่นก็ตามจิตมันคิดอยู่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์เต็มไปด้วยความทุกข์ การเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมกม็มีความสุขท่กคราวเมื่อหมดบุญัสสนาบารมีก็ต้องก,กลับมาเป็นทุกข์ใหม่เราต้องการเราต้องการนิพพานถ้าจิตมีความต้องการพรนนิพพานเป็นอารมณ์ขณะที่จิตใกล้จะตายเวลานั้นทุกขเวทนาจะดับทุกขเวทนาต่างๆที่ครอบคลุมเราอยู่ที่ป่วยมากๆมันจะมันจะหมดไป จิตใ,ใจจะมีความชุ่มชื่นเจเพราะรูปพระพุทธเจ้าที่เราเห็นถ้าเวลานั้นถ้าจิตใจชินนิพพานเราก็ต้องการนิพพานถ้าเวลานั้นอารมณ์ต้องการนิพพานเป็อย่างเดียวถ้าจับจิตเวลานั้นเราก็ไปนิพพานประลองความว่าการปฏิบัติเอาแบบง่ายๆดีกว่านะเวลานี้ฉันก็แก่มากแล้วอายุก็น้อยลงไปแล้วปันเวลาก็เหลือไม่มาก การจะแนะนํากันก็ขอแนะนําเอาสิ่งที่ง่ายที่สุดตัวอย่างที่เราจะเพิ่งเห็นง่ายๆอย่างถ้าม่จดกุนารีเทพบดถ้าไม่จดกุนารีเทพบรเป็นมิจฉาทิฏฐิคือว่าเป็นพรามไม่ไหวพระพุทธเจ้าไม่ใส่บาตรไม่เคยฟังเทศถ้าเวลาใกล้จะตายจริงๆจิตใจขุงท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าขอไม่ช่วยหายโรคภัยไข้เจ็บ เวลานก็ตายเวลานั้นถ้าเกิดเป็นสวรรค์ชั้นเดาวถึงเทวลโลกต่อมาในฐานะที่เป็นเทวาดาได้ฟังนางพระได้ฟังพระเจ้าเทศกิการเดียวก็เป็นระมสดาบันงั้นแค่เขานึกไปเดียวเดียวสําหรับเรานึกเป็นเดือนเป็นปีอันนี้สงย่ดีกว่านั้นอย่างคนที่ทําบาปก็ดูตัวอย่างท่านนึกไม่ออกแล้ว เสุปฏิจิตาให้ปุะบคนนี้เลวที่สุดในเรื่องการทำบาปขึ้นชื่อว่าบาปทุกอย่างที่เว้นไม่เคยมีแม้แต่การทำบุญสนทานก็ไม่ทำคนอื่นเขาทำบุญก็มีกทำการขัดขวางเขาทำบุญเห็นแล้วแกล้งทำไปไม่เห็นไยินแล้วแกล้งทำไปไม่ยินแกล้งส่งเสียงกรกทำ่ำเพราะนั้นว่าสินห้าขายครบ ก็หมดสิบขายครบธรรมะที่เป็นโทษขายครบทวนไม่มีอะไรเหลือในเวลาก่อนจะตายจริงๆมองเห็นพัญญาแับจิดาสะท,ท่าท่าท่าจะมหญิงชายก็มีความรู้สึกว่าทุกคนเขามีความห่วงใยในเราแต่ไม่มีใครสามารถจะแบ่งเบาภาระไปได้เรานึกเห็นมีองค์เดียวคือพระ,พระสมณะโคดม เพิ่งจะรู้สึกตัวมาตายรู้จักมาหลายสิบปีไม่เคยไม่ได้ยกมือไหว้ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าขอให้ช่วยหายจากโกครคภัยไข้เจ็บน้โรคมันก็ไม่หายตายเวลานั้นก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงเทวลโลกเป็นเทวดามีม,มีมัมนทองคําไป็ที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารแต่ก็เป็นเทวดาที่เต็มด้วยความประมาท ต่อมาสายนาการจารีเทพบระวุฒิแนะนำว่าอีกเจ็ดวันท่านจะตายแล้วถ้าตายแล้วท่านจะไปไหนนึกเอาเองในฐานะที่มีอารมณ์เป็นทิพย์ก็ตรวจดูว่าถ้าเราตายอย่างความเป็นเทวดาจะไปไหนก็ทราบว่าสายบาปเก่าๆที่ทำไว้ทั้งหมดมันเป็นบาปทุกขั้นทุกตอนเต็มขั้นหนักมากต้องไปเกิดในเวจีมหานรก เมื่อผ่านนรกบริวารอยู่สี่ขุมเรื่อยมาถึงนรกขุมที่หนึ่งยมนรกนรกสิบขุมตกหมดมาเป็นเปรตห้าร้อยชาติขโทษมาเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์ิฉันเป็นสัตว์ิฉันห้าร้อยชาติเป็นแร้งห้าร้อยชาติเป็นกาห้าร้อยชาติเป็นคนหูดอกห้าร้อยชาติเป็นคนตาบอดห้าร้อยชาติเป็นคนบ้าห้าร้อยชาติเป็นคนง่อยห้าร้อยชาติย่งจะมาเป็นคนปกติ เมื่อทราบในความเป็นที่ก็ตกใจขอให้อาการจารีที่ช่วยถ้าอาการจารีก็พาไปหาพระอินทร์อินทร์ก็บอกว่าช่วยไม่ได้มีพระเจ้าอ,อเดียวที่ช่วยได้ก็พาไปหาพระพุทธเจ้าพระเจ้าทรงทราบจึงเว้นจากการเทศอภิธรรมทเทศน์อุณหิตวิชย,ยสูตรพอจบเธอก็เป็นปโสดาบันก็แปลว่าบาปทั้งหมดไม่สามารถลงโทษได้ พระโสดาบันนี่ทนนรกไม่ได้ทงนรกไฟดับเวลานี้ก็ยังเป็นเทวดาพระโสดาบันอยู่ชั้นดาวดึงก็เป็นว่ามีทางทางเดินทางเข้าใกล้เข้าหานิพพานฉะนั้นญาติโยมบริษัทบางท่านที่ไม่สามารถจะรษาสิ่งห้าได้ครบถ้วนก็จับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งพุทธานุสติกมาฐานยาทิ้งพระพุทธเจ้า แล้วประการที่สองทุกท่านถวายสังฆทานสังฆทานนี้มีสงมากกว่าถวายทานพระอรหันต์ถวายทานพระอรหันทร้อยครั้งมีผลไม่เท่าถวายทานพระพุทธเจ้าหนึ่งครั้งถวายทานพระพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่าถวายทานสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้งถวายทานสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่าถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง ให้ทุกท่านจับอารมณ์พระสังฆทานเข้าไว้เพระภาพสังฆทานที่เราเคยทํามีภาพแบบไหนมีอะไรบ้างก็าเราเคยจะไหว้สังฆทานแล้วในชีวิตนี้จับอารมณ์ให้ทรงตัวการจับอารมณ์สังฆทานเมีสมมากกวาจาไวทานพระหรหันทำไมเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าพราะท่านติดสะท่านติดสะใช่ก่อนท่านเป็นคนฆ่านก สำหรับขายลกบางตัวบางส่วนที่เหลือจะวันพรุ่งนี้ถ้าจะย่างไว้ก็ราคาถูกถ้าจะปล่อยไว้เดี๋ยวก็จะบินหนีหักขาเสือบางหักปีกเสือบางทำอย่างนี้เป็นประจำวันไม่เคยทำบุญแล่ววันหนึ่งบังเอิญมีพระอรหันต์ท่านไปบิณิบัตแกก็ไปรู้ว่าพระอรหันต์พระอรหันต์ก็ไม่ประกาศตัว ท่านไปวินตบาทที่นั่นท่านติดสะก,ก็มีความรู้สึกษษษว่าเราทำแต่บาปมาทุกวัน <c oughs> คุณไม่เคยทำวันนี้พระมาโปรดถึงบ้านเราใส่บาทเถอะก็เรียกพัญยามาให้นำนกที่ยังเป็น็น,นกสดๆมาฆ่าแล้วก็แกงแกงอย่างดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็ใส่บาทร็อาหารหัสไป ในชีวิตของท่านได้ทาบุญครั้งเดียวในชีวิตแต่ว่าเป็นการทําบุญกับพระาอารหันต์แม่นสงมากแต่ก็ยังน้อยกว่าสังฆทานมากพอเกิดมาชาติหลังมาพระพุทธเจ้าก็ขอบวชขอบวชแล้วไอ้กรรมเก่ามันก็มาสนองอันดับแรกก็เกิดตุ่มเล็กๆตามตัวทั่วตัวต้แตอหัวถึงเท้าไม่ไม่ช้าไม่นานตุ่มมันก็ใหญ่ขึ้นเป็ผลเท่าผลส้ม พอตุ่มแตกก็เป็นน้ำเหลืองลุกไปไหนไม่ไหวพราที่ปฏิบัติอยู่ก็ทิ้งแล้วเบื่อทำมา้มุู่ไม่ได้ต่อมาตอนช้าตอนกลางคืนหัวคำ่ำสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงตัวจบิสัยพของสัตว์ก็พบว่าวันพวกนี้ติดสะจะตายแล้การตายก็ติดสะต้องตายเพระงอนิพพาน ไม่ใช่ตายเฉยๆเพราะบเก่ารบ,บรญบามีเก่ามีที่เคยถวายทานกับพระาหารหันครั้งเดียวในชีวิตฉะนั้นตอนเช้าพระเจ้ามาฉันเสร็จก็ออกจากวิหารทาทีเมะะื่ว่าเดินไปเยี่ยมพระเดินเลี้ยวทางน้นบงังเลี้ยวทางนี้บ้างแวะทางน้นบางแวะทางนี้บางแต่ในที่สุดก็ตรงไปห้องของพระจิตสะ เมื่อพระถึงพระห้องประติสสะเห็นน้ำเหลืองกลางกลางผ้าน้ำเหลืองมันไหลมาติดผ้าจนแห้งตัวก็เต็มไปด้วยน้ำเหลืองพระเจ้าก็ทรงเปล่องผ้าพฏติสสะออกตั้งใจจะต้มแต่น้ำร้อนพอดีพระมาช่วยพระเจ้าจึงกระรงล้ผ้าผ้าชุบน้ำอุ่นๆไปเช็ดตัวปฏติสสะหายจากกลางจากน้ำเหลือง เมื่อร่างกายหายจากกลางจะน้ำเหลืองแล้วก็ปรายกปติดสาก็มีความสุขขึ้นมาถ้ามีปีติที่อาศัยพระเจ้าช่วยพระเจ้าเราทรงแต่งติสะกอจิรังวัตะยังกายโยร่างกายของเธอนี้ในไม่ช้าวิญญาณก็จะไปปราดแล้วไม่พอจะหมดวิญญาณแล้วไม่ช้าก็จะตายเมื่อร่างเมื่อจิตใจตายไปแล้วออกไปแล้วร่างกายก็ต้องทอดทิง้งเหมือนกับถอดไม้ทีไรประโยชน์ ท่านเทศเพียงแค่นี้นะถ้าร่างกายนี้ไหนไม่ชาก็จะมีวิญญาณไปปราศแล้วหมายความไม่มีวิญญาณอยู่ให้เมื่อร่างกายไม่มีวิญญาณก็เป็นของที่ต้องเขาท่องทอดทิ้งไม่มีใครต้องการเหมือนก็ทอดไม้ที่ไรประโยชน์ถ้าติดสัฟังเพียงเท่านี้ได้หันพร้อมไปสมิธายานแลเวลานั้นก็ดิพานทันทีต่อมาพระถามพระเจ้าว่าพระติสสะ ไปไหนพระเจ้าบอกไปนิพพานท่านถามว่าพระถามว่าพระติดสากปฏิภานพระอสเมื่อะไรท่านบอกเมื่อฟังเทศจบนี่ก็เป็นอว่าการถวายทานนั่นถวายทานกับพระอรหันต์มีบุญน้อยกว่าสังฆทานมากพระอาศวอนิสงส์ถวายทานพระอรหันต์พระอรหันต์มาจากไหนมาจากพระพุทธเจ้าร้บฟังคําสอนพระเจ้าเราปฏิบัติตาม <c oughs> ฉะนั้นการสังสงพระปรหัานยังชื่อว่าเป็นการสงฆ์ครอบใจศาสนาคมทั้งพระพุทธเจ้าทั้งพระธรรมทั้งพระสงฆ์ขระหนึ่งพระอรันต์มาจากพระพุทธเจ้าถ้าไม่มีรไม่มีพระเจ้าก็บทไม่ได้ใากรทีสองพระอรหันต้องทรงธรรมถ้าไม่ทรงธรรมก็เป็นพระอรันต์ไม่ได้ใากรทีสามตัวท่านเองเป็นพระสงฆ์ในการถวายสังฆทานและถวายทานพระอรันา์ก็ชื่อว่าถวายทานทั้งสามอย่าง อพุทธเจ้าด้วยพระธรรม้วยพระสงฆ์้วยให้มันได้ญาติโยมพุทธบริษัทถ้าจับพุโทโธก็จงอย่าลืมจัดทานบวารมีทีท่านให้คือสังฆทานจดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พายท่านไปน,นิพพานได้โดยง่ายเหมือนกันถ้าจงอย่าลืมคิดตามความเป็นจริงตามอริยสัจว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความทัดท่าเจ้าของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ถ้าเราจะเกิดอย่างนี้อีกชาติจะมีทุกอย่างนี้ถ้าเลยหนจะกลับไปหาศินก็จะหดนไปทาไมจะถือว่าเรามีสินไม่ครบถ้วนเราไม่สามารถจะปฏิพานได้ถ้าเราดูตัวอย่างที่ผ่านมาแล้วเขาก็มีสินไม่ครบถ้วนแต่เขาจับแน่นจุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธานุสติ อย่างท่านติดสัตจับแน่นในสังขารนสติแต่ต้องกรสังขานแล้วทา,านด้วยให้จับเกาะให้แน่นจริงๆเมื่อเวลาก็อย่าตายจิตอย่าลืมนิพพานต้องนึกไว้ทุกวันนิพพานนีึกให้เป็นอาจะเป็นอารมณ์ชินกัชินตัวนึกว่าถ้าตายจากโรคนี้อาไรขอไปนิพพานเมื่อนั้นให้จิตมันเป็นฌานที่เรียกว่าอุปสมานุสติกามฐาน อย่างนี้ทุกคนจะไม่พลาดได้ผ่านเจอกายเกาะติดนิมมานดาท่านพุทธบริษัทบางท่านเกาะติดนิดเดียวแต่พวกเราเกาะติดนานอย่างพระยศเมื่อตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องพระเจ้าวัดใหม่ๆพระยศนั้นฟังเทศจะพระเจ้าเป็นแค่ทิศเดียวก็ได้บรรลุประโสดาบันพอตอนเช้าตรูพ่อไปตาม ไปถามหาพระพุทธเจ้าที่พระเจ้าพระเจ้าบอกว่าจะต้องการพระบเพื่อะไรฟังเทศดีกว่าพระพุทธเจ้าก็เทศกันเดียวกันพ่อเป็นมโสดาบันพยศพระรหา์ทั้งนี้ก็าอาศัยบุญเก่าของพยศซึ่มีสภาพจิตเกาะติดเพียงแค่ชั่วครู่ไม่นานมาพวกเราเพราะว่าในชาติก่อนพยศกับพวกห้าสิบห้าคนเป็นสัปเพรสาธารณะ เม่หมายความ่าศศพผู้ใดเขามีความยากจนเข็นใจไม่มีเงินจ้างสัป,ปเลยคณะนี้ก็จัดการเผาให้เสร็จจัดการให้เรียบร้อยต่อมาวันหนึ่งกําลังกินข้าวเย็นอยู่ก็มีคนมาบอกว่ามีภาพของสตรีกําลังท้องแก่ตั้งขานัางตั้งครรภ์ด้วยขึ้นอืดลอยมาติดิชายฝัง คณะสัปเร่ชุดนี้ก็ไปจัดการเผาศพเอาขึ้นเชิงตะกอเอาฟืนไฟใส่กท็ทำมาเกิดทุกวันเพทราบว่าศพอย่างนี้ฟืนขนาดไหนไมันจะไหม้หมดกฟ็ฟืนฟืนใส่เสร็จใส,ใส่ไฟใส,ใส,ใส,ใสก่ก็กลับมาบ้านต่อมามีคนก็เดินผ่านผ่านทางมาเขาเห็นว่าไฟดับแล้วแต่ศพไม่ไหม้ทั้งนี้เพราะว่าคนตายลอยน้ำมา ตัวอิ่มปด้เย็นน้าไม่เหมือนคนตายธรรมดามันก็ไม่ไหม้น้ามันมากก็มาบอกสับริาัทะท่านประโยช์ก็ไปไปถึงก็มาทราบมีความเข้าใจว่าพระอาศัยมีร่างกายมีน้ํามากไฟจึงไหม้ไม่หมดจึงเสี่ยมไม่แหลมเข้าแล้วก็แทงตามตัวให้น้ําไหลจากร่างกายให้น้าที่มันไหลออกมามันไม่ไหลแต่น้ํามันเลือดําเหลืองไหลมาด้วย ท่านพิจารณาเห็นว่าร่างกายของคนสกปรกขนาดนี้เจาราเลยก็เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายของคนแล้วก็จัดการเผาศพแล้วไปเบื่อบอกเพื่อนอีกห้าสบห้าคนให้มาดูเหมือนกันต่างคนต่างก็สรด,ดจิตคิดว่าร่างกายของคนจะไปผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามตามีสภาพสกปรกอย่างนี้เหมือนกันทุกคนก็เ,เกิดนิพิทายนความเบื่อหน่ายในร่างกายแต่เบื่อไม่นานนะเบื่อไม่ครบวันก็เลิกเบื่อ ไม่ว่าไ,ไ,ไม่อารมณ์จะติดแค่นิดเดียวเป็นแค่นี้ชั้นหลังมาไม่แม่อองค์สมเด็จพระสรัมมาสัมพุทธเจ้าบัตรขึ้นพเยะก็มาเกิดเป็นรูปมหาเศรษฐีไอ้วันที่บาร,รมีเก่าที่จะเข้ามาถึงวันนั้นตื่นมาตอนดึกเห็นคนในบ้านเป็นศพไปหมดตั้งเกียรติคนทุกคนในบ้านวันคนก่อนเห็นพระสสวยงามวันนั้นเห็นศพไปหมดพรบ,บิเก่าเข้ามาถึงก็ออกจากบ้าน เป็่นวาจาว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขายข้างหนอพอดีเวลานั้นเป็นเวลาใกล้เช้าตรู่พระเจ้าทรงจงกรมดักอยู่พระเจ้าทรงทราบเมื่อเข้าไปใกล้จงบอกว่ายศที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขายข้องเธอจะมาที่นี่เราจะเทศ์ให้ฟังแต่เข้าไปถอดหมวกถอดรองเท้า,ทาพวพระเจ้าก็เทศเทศเรื่องทานเรื่องเศียรนั่งสวรรค์เป็นต้นในอันดีสงการบวชถ้าโทษของกาม <c oughs> พอฟังเทศจบท่านเ็เป็นพระโสดาบันเห็นไหมเขาติดในเดียวแต่พวกเราที่ติดเป็นปีเป็นเดือนฉะนั้นการหวังนิพพานจะไปของได้ง่ายราบันดาท่านพุธบริษัทั้งหลายเวลาย,ยังไม่หมดนะตอนนี้ไปก็ขอผู้อีกนิดหนึ่งวันนี้พอมีแรงกินข้าวได้หน่อยหนึ่งพอมีแรงคนที่มีความประมาทในชีวิตอย่างท่าน ก็อาใควาุ็เตอร์ชายชีวกุมารพัฒน์จะนเชื่อไม่ออกะนะเชื่อท่านชาชีวกุมารพัฒน์จริงๆท่านเป็นคนที่มีความประมาทฟังเทศจะเพื่อเจ้าจบเดียวเป็นประโสดาบันถ้าต่อมาความประมาทก็เกิดขึ้นท่านเป็นหมอที่เก่งที่สุดแต่ท่านก็ลืมความเป็นจริงท่านคิดว่าท่านจะตายก่อนพระพุทธเจ้าต่อมาเมื่อพระเจ้านิพพานียก่อน ก็เสียใจมากคิดว่าเราเป็นคนประมาทมีความทรงตัวแค่ปโสดาบันเราคิดว่าเราจะตายก่อนพระพุทธเจา้าอาศัยพระเจ้าไป็นเพื่อเพื่อไปนิพานท่านี้พระเจา้านิพานที่ก่อนเราก็เป็นคนไม่มีอะไรแล้วคิดตัดสินใจว่าเราเป็นคนไม่มีอะไรแล้วร่างกายก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทรัพย์สมบัติไม่มีความหมายหมดปัญญาไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมายเราไม่ต้องการมาอีก เมื่อเผาพุทธเจ้าเสร็จก็ไม่ข้าบ้านเข้าป่าไปอยู่ในถ้ำนี่ไปอยู่ในถ้ำที่ไม่ลึกนักก็มีคนตามไปขอยาถ้า่งลําคาเนี่ยเลยเข้าถ้ำลึกมากกว่าันลึกก็เต็มที่ไม่ความคนไปไม่ถึงตั้งใจนอนตรงนี้คิดว่าเราเป็นคนไม่มีอะไรร่างกายไม่มีความหมายร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตายก็ช่างมันในเมื่อพระเจ้านิพพานแล้วเราก็ไม่คนอยู่ เธออารมณ์อย่างนี้บรรดาสมพุทธบริษัทเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ที่มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราอันนี้เป็นอารมณ์พระหานแล้วท่านก็ไม่สนใจท่านก็นอนจะแข่งวาหันหน้าเข้าหาฝักฝาถ้ำเวลานั้นปรากฏมีแสง,งคล้ายๆแสงฟ้าแลบและเสียงมันฟ้าผ่าแล้วก็ไม่เสียงกล้องว่อ โกมารพัทเธอเป็นสวาวกองค์เมเป็นพระสัมมารพระเจ้าใช่ไหมท่านตอบว่าช่เสียงนั้นก็หายไปถ้าเขาคิดตัดสินใจแบบนี้ว่าเราจะตายตรงนี้เราไม่ต้องการร่างกายนี้ต่อไปอีกเราเป็นคนไม่มีบ้านเราเป็นคนไม่มีสมบัติไม่ต้องร่างกายเราก็ไม่ต้องการม่อีกพอคิดอย่างนี้เสร็จก็มีเสียงมันฟ้าผ่ามีเสียงฟาฟหลกเป็นกันเสียงสั่ขานตามเด่โกมารพัท เเป็นสาวพระกองสมเด็จพระสัมมารพระเจ้าชัหมายเท่าต่อไปใช่เพียงแค่สามครั้งพอครั้งที่สามท่านบอกท่านเลยหลับเลยคำว่าหลับก็หมายถึงว่าเป็นพระหลนไปนิพพานอาว่าบรรดาต่พุทธริษัทุกท่านที่ยังทําตนไม่ถึงพระโสดาบันก็ดีไม่ถึงพระอาหารหันต์ก็ดีในตอนต้นท่านยังมีความประมาทอยู่บ้างแต่ว่าตอนท้ายไม่ประมาทเช่นท่านโกมารพัฒน ให้มีความรู้สึกว่าครูบาอาจารย์ของเราก็ตายไปแล้วพระพุทธเจ้าก็ตายไปแล้วแต่เราจะเป็นอยู่แค่ไหนชีวิตของเราต้องตายเช่นเดียวกันถ้ายังยังหลงร่างกายอยู่อย่างนี้ก็ต้องเป็นไปแต่เกิดนวตาสงสารทังที่ดีเราไม่ควรสนใจในร่างกายแต่ว่าไม่ต้องเข้าไปจะท่านกูม,มิพพัฒเป็นแต่เพียงคิดว่าวันหนึ่งเราจะมีความเคารพบพระพุทธเจ้าประรรมพระอริยสงฆ์ครบถ้วน ในการที่สองเราจะมีสิ่งครบถ้วนในการที่สามเราจะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์เราจะไม่ติดร่างกายภายในคือร่างกายของเราไม่ติดร่างกายภายนอกคือร่างกายคนอื่นไม่ติดทุกอย่างในโลกเพราะทุกอย่างในโลกมันจะดีแค่ไหนก็ตามแต่ว่าถ้าเราตายแสดงมันก็หมดไปทรัพย์สมบัติต่างๆไม่ใช่ของเราเราไม่สามารถจะขอสมบัติต่อไปได้เราต้องการสุดเดียวคือนิพพาน ธรรมดายาโยพุธบริษัททุกท่านวันนี้ก็ทนเต็มทีให้รลายสามนาทีตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานสีลสมาทานรรงมรรมทาน